มา หา ลูกค้านะคะ ชื่อคุณณรงค์วงแย้ม นะคะ ที่อำเภอพระพุทธบาทแถวธารเกษม นี่ก็มาดูการทำงานของหัวบิดฝักข้าวโพดที่ติดรถ DC 105ของคุณณรงค์นะคะ
อ๋อก็ใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ
ดีกว่าหัวเกี่ยวเดิม หัวเกี่ยวที่ว่าคุยเข้าคือว่ามัน มีการร่วง แล้วการที่ว่า เกี่ยวได้ไวเนี่ย ตัวนี้จะเกี่ยวได้ไวกว่า เพราะว่า บิดแต่ฝักเข้าไปอย่างเดียว อย่างนั้นเข้าทั้งต้นพอไปขัดไปทาก็คือจะต้องเดินลงมาอีกแล้ว
ครับ
วันหนึ่งมันจะเกี่ยวได้น้อยไม่เท่าไหร่แล้วเหนื่อยคนขับ
วันหนึ่งได้สักประมาณกี่ไร่อะ
วันหนึ่งอย่างนั้นก็ ตีง่ายไป10 กว่าไร่ แต่ถ้าหัวนี้แล้ว20 กว่าไร่ก็ได้
ก็ ค่ะ เสียงรถกำลังทำงานนะคะ แล้วที่ว่านอกจากเรื่องของ ที่ทำงานนี้ที่ประทับใจอันนี้นี่มีอะไรบ้างคะคุณณรงค์สิ่งที่แตกต่างที่เคยใช้นอกจากที่พูด
แตกต่างจากหัวเดิมนะคือว่าหัวบิดเนี่ยจะบิด ในป่าหญ้านะหญ้ารกนะ มันจะบิดลงมาเป็นท่อนเลย บิดเข้าไปออกลงดินหมดแต่ว่าไม่เข้าไปในอุ้ม ไม่ได้เข้าไปในข้าวโพด คือไปเกี่ยวอยู่แปลงหนึ่งมีอยู่5 ไร่เมื่อวานนี้กะว่าหญ้าจะลงเต็มเลย ไหนได้หญ้าไม่มีใบ คือจะมีแต่เป็นข้าวโพดไปเลย
ก็คือเหมือนมันดึงดูดลงไปข้างล่าง
ดึงลงล่าง
ใช่
พอเกี่ยวเข้ามาแล้วดึงลงล่างบิดลงล่างหมดเลย
มันไม่ได้ตัดเข้าตู้ไปอ่าครับผม
ตอนแรกคิดว่าใบตัดเครือจะตัดขาดเข้าไปด้วยไม่ใช่ มันบิดแล้วลงไปข้างล่างเลย
อ๋อ ก็ค่อนข้างที่จะเอี่ยม
แต่ฝักข้าวโพดก็เข้าไปอย่างเดียวไง
ครับ
เข้าไปนั้นอย่างเดียว
ก็เท่าที่ฟังดูตู้ก็ค่อนข้างเบา
จะเบา
มันเบาเครื่องเยอะครับ
ใช่เบาเครื่องด้วย
อืม
แล้วปกตินี่น้ำมันนี่ใช้ประมาณตก สัก วันหนึ่งนี่ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ก็80 ลิตรก็ วันเต็มๆก็หมดเหมือนกัน
80 ลิตรหมด
แต่เปลี่ยนวันนี้แล้วคือว่ายังมีเหลืออยู่2
80ลิตร
ขีด
อืม ก็คือตีว่าไร่ละประมาณ2 ลิตร
ใช่ใช่
ประมาณนั้น